สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังปควาสเกสุวิหารติกาปิราวัตุสมิงมหาวเนมาหาตาภิกขุสังเคนัสติปันจามัตเตหิภิกขุสตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกาตถาตุหิเทวตาเยปุเยนัสสนิปัติตาหุนเต อาควันตังทัศนายาิกุสังกันจะอาทะโทจะตุนนังสุทาวาสักรายิกานังเทวานังเอตาทะโฮสิอายังโคพักวาสักเกสุวิหารติกับพิระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนาสัตถิงกันจะมะเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตจรกาตหิเทวตา เยปุเยนะสสุนิปติตาหุนติพระขวันตังลัสนายภิกขุสังขันตายนุนามยัมปิเยนัมพระขวาเตณุปัสสังกเมยามาอุปัสสังละมิตวาพระขวัโตสันติเกปเจกขคข้าพัสัยามาติอัตะโกตาเทวตาสยะท้าปีนามาภะระวาผูริโสสัมมินชิตังวาปาขังปะสารยา ปัสสาริตังวาภาหังสัมมิจัยยะเอวเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระภวโตปุรโตปะตุระหังสุอารโคตาเทวตาพระกวนตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกามันตังทิตาโคเอกเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีมหาสังโยปวันลสมมิงเทวกายาสมมาคตา อาคาตัมหาอิมังธรรมนาสมยังทักขิตาเยวะอปาราทิตสังคันติอทาโคอปาราเทวตาภะคะวโตสังติเกอิมังคายขั้งอาภาเสตัตทราพิกโวสมาทังสูจิตังอัตโนอุจุกามังสุสาริวะเนตานนขะเหตวาอินทรียานิรักขันติปันธิตาติ อาทะโคอราเทวตาพะกวาตโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีเฉตวาวคีรังเฉตวาปะบลีคังอินคาคีรังโอหัจามเนชาเตจารันติสุทธาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทะโคอราเทวตาพระกวาตโตสันติเกอิมังค่าทั้งอภาสี เยเกจิพุทธังสรนังคาตาเซนเตขมิสันติอภัยะภูมิงปะหายะมารุสังเทหังเทวากายังปริปูเรสันติติอัตโวภะคะวะพิกุอามันเตสิเยปุเยนะพิกเวทัสสุโรกาตาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตัทธะคตังทัสนายาพิกุสังขันจั เยปิเตปิกกวเวเฮสุงอติตมัคขานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเทสัมปิปภวันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปปติตาเฮสุงสยทาปิไม่หังเอตาระหิเอปิเตภิกกเวปวิสันติอะนาคาตมัคคานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเทสัมปิปภวันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปปติตาปวิสันติ สยะธาปิไมหังเอตาลหิอาทิคิตสามีผิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามมผิกเวเทวกายานังนามานิเทศิตสามมผิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสารุกังมาสิกโรธาอาสิตสามมติเอวังพันเตติโคเตภิกูภะกวาโตกัจจโสสุภะกวาเอตัโวจา สีโลกามนุกัสสามิยธาภุมมาตัสสิตาเยสิตาคิริคภะรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวสันลีนาโลมะหังสาปิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสนาวิลาคอโยปัญจัสเตยตวะวะเนกาปิระวัฒเวตโตอมังตยิสัทธาสาวเกสาเสนระเตเจวกายาภิกันตเตวิชานาทาภิกขว jahat apa makarung sutawa buta sasa senang jisempa turah mu'ya nang ahmanusa nata senang apike satamatakung sahasang atasataling satang ege sahasang nang ahmanusa namatasung sabha buta akung danca sabhang apinyaya wawakitawa nata kumah มันโตมันตยิสัทธาสาวเกศสเนรเทเทวคายาภิกันตาเทวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตยิสามมิกิราหีอนุปุปปสสัตตาสหัสสาวยาคาภุมากาปิรวัตวะอิทิมันโตชุติมนโตวันนาวันโตยสัสสโนมูทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวานังชาสหัสสาเฮมาวตายาคานานาตวันนิโน อิทธิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขนางสมิติงวะนางสาากิรติสหัสสะยากานานัตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขนางสมิติงวะนางอิเจเตโสรสสะสหัสสะอยากขนานันตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามนาภิกามุงพิกขุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายากฆาณานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามนาภิกามุงพิกขุนังสมิติงวะนังคุมพิโรราชาไยโกเวปุลัสสานิเวสนังืิโยนังสตาสหัสังยากานังไปยิรุปัสสติ กุมพิโรราชาไกโกโซปาคะสมิติงว่านังปุริมัจัติสร้างราชาทัตตาร์โทภปัาสติคันทัพพานังอาทิปฏิมหาราชายัสสิโซปุตาปิตัดสาผ้าโวินทนามามหาภลาอิทธิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโอทามนาพิกามุมพิกูนางสมิติงว่านังท่าขี่นัจจติสร้างราชา วิลุนละโตตัดกัสสติกุมพันธานังอาทิปฏิมหาราชายสัสิโซอุตตปิตสาภาโวินทนานามามหาพลาอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยสัสีนุโมทามนาพิกามุงพิกูนังสมิติงวะนางปัจฉิมัจติสราชาวิรูปะโคะปัสาสตินาคานังอาทิปฏิมหาราชายสัสิโซ ปุตาปิตาสาภาโวินทนานามาหัพลายทีิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสโนโมทามานาพิกามุงพิกู่นางสมิติงว่านางอุตาลจัติสร้างราชากุเวโรตัปภะาสติยาฆ่านางอาทิปฏิมหาราชายสัสสิโสปุตาปิตาสาภาโวินทนานามาหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสโนโมทามานาพิการมุง ผู้นางสมิติงว่านางปุริมาทิสังทตาลโททักขีเนนาวิรุณหโกปัจชิเมนาวิรูปคอบุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมาหราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทันละมานาทัังสูวะเนกาปิราวัตเวเตสังมายาวิโนทาสอาคูวันจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจนทโนกามเสโทจะ กินุคันทุนิคันทุจะป่านาโทโอปรมมัญโยจัเทวาสุโตจัมาตาลิจิตตะเสนโงจกคันทัพโพนโรราชาชนโนสัพโภอาคูปัญจสิโคเจวะตินพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทามนาภิกาามุงภิกขูนางสมิติงวานางอะทะคูนาภัสนาคาเวสาราสหัตจักกากัมภารัสตราาอากูปายาคาสหายาติภิยามุนาทตารัทัจอาคูนาคยาสสินุเอราวันโนมหานาโคโซปาคาสมิติงวานางเยนาคราเชสหัสหรันเตทิพาธิชาวิ ปักขวิสุทธัจักคู่เวหายาซาเตวนามัชปัตาจิตตราสุปันนอิติเตสะนามะอภัยยันตธานาคาราชานมาสีสุปันนตเขมามกาสีพุทโธสันหีวจาริุปตวะยยันตานาคาสุปันนาสลรานมากังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวาเซเตอิธิมันโตยัสสิโน การกันชามาฮาปิสมะอสุราธานเวคัสะเวปจิติสุจิตติจัปหาราโทนมุจิสหะสะตันจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจานามกะสั้นในหิตวาพระลิงเซนังลาหูมัทาบุปาขมุงสามารถโยธานิพัันเตภิกูุนังสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปฐาวิจเตโชวายโยตถาขมุง วารุณาวารุณาเทวาสัมมาทัยสัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสัสนโนทัสเซเตทัสัทธากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสัสนโนมุทะมานาอภิกามมุงพิคุนังสมิติงวะนังเวนทูจะเทวาสหะรีจะอะสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันธามาคูปุรากิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตานะขัตตานิปุราคิตาวาอาคูมันทาวราหกาวาสุนังวาสโวเสธโทสักโคปาคาภูรินทโธะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทามนาภิกามุงอิคูนังสมิติวานางัทาคูสาภูเทวาชรมาเกสิการิวะ อริทกาจารโรชาจาอุมาบุพานิพาสีโนวันุนาสหธรรมาจาอจุตาจาเนชกาสุเรยารุจิราอากูอากูวัสวะเนสีโนทัศเสตทสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสีโนโมทามานาพิกามุงพิกุนางสมิติงวะนางสมานามห้าสมมานาม มนุสย์มนุสุตตากิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูศิกาอาาคูหารโยเทวาเยจารโรหิตาวสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสิโนภะเซเตทัสทากายาสัพเคนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนาวันโนวันนาวันโตยาสิโนโมทามนาพิกามุปิคูนังสมิติงวานัง สุกากรุมห้ารุณาอาคูเวกานาสาสหโอทาตะคายห้าปามุคาอาคูเทวาวิจักขนาสธามตตาหารักขชาเมสกาจายัสสิโนท่านายังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวาสติะเสเถทาสทากายสัพเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงกิกคู่นาสมิติงวานังเขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจายัสสินโนลัมกิตการามาเสถาชตินามาจารสวานิมานารติโนอาคูอัทาคูปะรนิมิตาทเซเตทัสภะกายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามานาพิกามุมพิกูนังสมิติงวะนัง สัพเพเทเทวะนิกายาสัพเพนานาตวานิโนนานันวาเยนะอาคันชุงเยันเยสัติสาสสหปาวุธชาติมัคคีรังโมคตินนามาสวังค์เขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมหามาปรมตโตจัปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารติโสจัโสปะคะสมิติวะนังสหะสัพพัมหามารคานัง มหามามาภิติตติอุปาปนโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสะเสถาอิสราอากูปเจกวาสวัตติโนเตสั้นจามัจโตอาคาหิโตปริวาริโตเตจจะเตจะสัพเพภิกันเตสินเตเทเวสพัมหะมะเกมาราเสนาภิกามีปัสสะกันหาสามันที่ยังเอถาคันหาถาพังท่า พระเคนพันธรัมตุโวสมันตาปริวาเดธามาโวมุลจิตาโคจินังอิติตถาหามหาเซนกันหาเซนอเพสยิปานินาตระมาหัดจักษรังกัตวานเพระวังยะธาปาวุสโกเมโธนาเยนโตสวิชุโกตัทาโซปจุทาวติสังกุโทอัสัยังวเส ันจะสัพพังอภินญญาวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสทธาสาะเกสาสเนรเตมาระเสนาพิกันตาเตวิชานาถาภิกาววเตจาอาตาะมาการุงสุตวะพุทะจัสสนางวิตารเกหิปากามงเนสรรมานปีอินเชยุงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสติโน ໂມທັນຕິສະຫະໂພເທຫິສາວະກະເທສະເນສຸ